มีตะแบกครับ มีท้องนางครับ มีสะดุมครับ
พี่ปังมาจากไหนอะ ถ่ายได้ไปถ่ายไงถ่ายกับน้องเลย เอาต้นไม้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
ตะแบกครับ ขอบคุณมากครับรับอะไรดีจ๊ะ ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวฝากไว้กดขอถ่ายรูปกับไบร์ท
ไว้มาลงมือถือให้นะใส่ถุงไม้ เอาต้นอะไรดีครับ
<laughs> จะโดนจะโดน
ได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ด้วยครับ
มีตะแบกกับเอ่ออินทนินนะคะ ช่องนาง
เออช่องนางนี่มีกว่า
วิ่งมา
เก๋สวัสดีค่ะ พี่ติ๊กมีรถไหมอ่ะไปใส่รถก่อนไหม
รถแต่ไม่มีหรอกใส่เดี๋ยวต้องเอาไปเก็บบ้านก่อน